คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้ทรัพยากรธรรมชาติในประเทศของเรานะโดยเฉพาะยิ่งแก๊สธรรมชาติที่จะนำมาทำเป็นเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของพลังงาน ก็มีแต่นับวันจะน้อยลง และก็มีโอกาสหมดไปในเวลาอีกไม่นานนี้แล้วนะคะจำเป็นหรือเปล่าจำเป็นแค่ไหนสำหรับเรื่องของการที่จะหาแหล่งไฟฟ้าที่เสถียรแล้วก็มีความปลอดภัยกับชีวิตของมนุษย์ วันนี้เราคงต้องไปเปิดมุมมองกันอีกครั้งหนึ่งเพราะไม่นานมานี้กลายเป็นกระแสขึ้นมาสำหรับเรื่องเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าถ่านหินนะคะ ลองไปฟังทิศทางและข้อมูลจากผู้รู้ค่ะ การผลิตกระแสไฟฟ้าในบ้านเราใช้เชื้อเพลิงจากหลายแหล่ง ทั้งก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน พลังงานน้ำ แสงอาทิตย์ ลม ชีวมวล และก๊าซชีวภาพ โดยมีก๊าซชีวภาพเป็นกำลังหลักถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเชื้อเพลิงทั้งหมด แต่ความน่าสนใจคือก๊าซธรรมชาติภายในประเทศไทยกำลังจะหมดลงภายในไม่ถึง สิบ ปี ทำให้กระทรวงพลังงานตื่นตัว ผลักดันแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศ หรือ พี ดี พี สองพันสิบห้า ซึ่งมีนโยบายลดการพึ่งพาการใช้ก๊าซธรรมชาติลง และปริมาณสำรองก๊าซธรรมชาติที่น้อยลงนี้ ก็ทำให้ราคาก๊าซมีต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งส่งผลต่อผู้บริโภคที่ต้องแบกรับค่าไฟฟ้า ซึ่งแพงมากขึ้นตามไปด้วย
ความจำเป็นที่เราควรจะต้องมีโรงไฟฟ้าถ่านหินหรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยก็เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยเราใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมากจนเกินไปนะครับมันก็เลยเป็นความเสี่ยงของประเทศที่เราไปพึ่งพาเชื้อเพลิงชนิดเดียวในการผลิตไฟฟ้ามากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดมีปัญหาว่าก๊าซธรรมชาติขาดแคลนหรือไม่สามารถจะจัดหาก๊าซธรรมชาติได้ไม่ว่าจะเป็นการที่พม่าไม่ส่งก๊าซหรือว่าท่อมีปัญหาจัดส่งไม่ได้หรือก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ย ไม่สามารถจะจัดส่งก๊าซได้ไม่ด้วยเหตุใดๆก็ตามเนี่ยนะครับการผลิตไฟฟ้าเราเนี่ยจะมีปัญหาทันที
ในมุมมองของผู้มีบทบาทด้านพลังงานไทยต่างมีการยอมรับว่าสำหรับประเทศไทยถ่านหินดูเหมือนจะเป็นทางเลือกแรกๆที่สามารถทดแทนก๊าซธรรมชาติได้เมื่อเทียบกับพลังงานทดแทนอื่น เนื่องจากมีปริมาณสำรองที่ยังคงมีอยู่จำนวนมาก สามารถใช้งานได้นับร้อยปี รวมถึงต้นทุนในการนำไปผลิตไฟฟ้ามีราคาต่ำกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่น แต่ยังมีข้อจำกัดเรื่องปริมาณพลังงานที่ไม่มีความเสถียรเพียงพอ
งั้นเราจำเป็นที่จะต้องหาทางพลังงานทางเลือกอย่างอื่นในการผลิตไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นคือกระจายแหล่งเชื้อเพลิงนะครับแทนที่จะไปพึ่งพาก๊าซธรรมชาติอย่างเดียวในการผลิตไฟฟ้าซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีถ่านหิน นะซึ่งเป็นพลังงานที่มีมากแล้วก็หลายประเทศเขาก็ใช้กันหรือไม่เราก็ต้องไปนิวเคลียร์นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นการกระจายความเสี่ยงออกไปนะอันนี้ก็คือความจำเป็น
ผู้เชี่ยวชาญอิสระด้านพลังงานมองถึงประเด็นทรัพยากรในประเทศมีไม่มากแต่ยังคงใช้ฟุ่มเฟือยเพราะถูกตั้งราคาไว้ถูกและกำลังจะหมดไปเกิดวิกฤตแย่งชิงทรัพยากรอย่างกรณีก๊าซปิโตรเลียมเหลวจนต้องนำเข้ามากขึ้นไทยเป็นประเทศที่นำเข้าพลังงานมากกว่าการส่งออกผลิตได้ไม่เพียงพอกับความต้องการขณะที่ก๊าซในอ่าวไทยกำลังจะหมดไปในช่วงเวลา สิบ ปีจากปัจจุบันที่ใช้กันอยู่ สี่พันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันและยังต้องนำเข้าอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในอีก สิบ ปีข้างหน้าจะเหลือให้ใช้แค่ประมาณ สองพัน ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันเมื่อถึงตอนนั้นก็ต้องนำเข้าเพิ่มอีกจากปัจจุบันก็นำเข้าพลังงานค่อนข้างมาก หนึ่งจุดสอง ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อปีและยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี
ถ้าเราไม่ยอมใช้ถ่านหินเราไม่ยอมใช้นิวเคลียร์เนี่ยในอนาคตเราก็ต้องไปใช้ก๊าซนำเข้า เพราะว่าก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยมันจะหมดไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราไปนำเข้าก๊าซธรรมชาติ แอล เอ็น จี เนี่ยราคามันตกประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เหรียญต่อล้าน บี ที ยู ราคามันแพงขึ้นเท่าตัวเลยนะฮะ นั้นพอราคาแพงเนี่ยต้นทุนค่าไฟนั้นก็จะแพงขึ้น จากปัจจุบันยูนิตละ สามบาทเก้าสิบเอ็ด มันจะขึ้นไปเป็นประมาณ ห้าถึงหก บาท ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะสร้างผลกระทบต่อประชาชนผลกระทบต่ออุตสาหกรรมผลกระทบต่อการส่งออกอันนี้ก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปหาพลังงานอย่างอื่นอย่างเช่นถ่านหินหรือนิวเคลียร์ซึ่งมันมีต้นทุนที่ราคาถูกกว่าครับ
ขณะเดียวกันนั่นเองเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวภูมิภาคจังหวัดสตูล ได้บรรยายถึงการมีสมาชิกเครือข่ายปกป้องกระบี่จากถ่านหิน เดินทางจากภาคใต้ไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ หน้ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เรียกร้องภาครัฐปกป้องธุรกิจการท่องเที่ยว ประกาศจุดยืนไม่เห็นด้วยต่อการนำเข้าถ่านหินเข้าไปในจังหวัดกระบี่ และฝั่งอันดามันรวมถึงมีผู้ประสานงานเครือข่ายขาหุ้นปฏิรูปพลังงาน และสมาชิกได้ไปแสดงสัญลักษณ์ที่ถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพมหานคร มีการแสดงออกเพื่อสื่อความหมายว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่กำลังจะตาย ด้วยสาเหตุจากการนำเข้าถ่านหินเข้ามาในพื้นที่จังหวัดกระบี่ มีการออกแถลงการณ์เรื่องการท่องเที่ยวอันดามันกำลังจะตายไปกับโรงไฟฟ้าถ่านหินซึ่งก็อ้างอิงกระบี่ในฐานะพื้นที่การท่องเที่ยวระดับโลก โดย TripAdvisor ที่ได้เปิดเผยรายชื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่ชนะรางวัล Traveler's Choice Awards for Destinations on the Rise หรือบรรดานักท่องเที่ยวต่างยกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมาแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั่วโลกนั้นมี ห้าสิบสอง แห่งที่ได้รับรางวัลสถานที่ท่องเที่ยวไทยที่ติดอันดับ สี่ ของโลก และถือเป็นอันดับ สาม ของเอเชียก็คืออ่าวนาง เนื่องจากมีชายหาดที่สวยงามระดับโลก แถลงการดังกล่าวยังอ้างข้อมูลอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ มีการขยายตัวของนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นกว่า สี่ เท่าตัว จาก หนึ่งจุดหก ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็น หกจุดเก้า ล้านคนในปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบหก โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายได้จากธุรกิจท่องเที่ยวภาคใต้มีมูลค่า สามแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง ของรายได้มาจากภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ถ่านหินนี่มันตกประมาณสัก สองร้อย สองร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญต่อตัน นะมันถูกกว่าก๊าซธรรมชาตินำเข้าเยอะมากมัน อาจจะก่อให้เกิดมลภาวะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าถ่านหินสะอาด นะถ่านหินสะอาดเนี่ยเขาสามารถจะลดเรื่องของมลภาวะลงได้ โดยที่มีเทคโนโลยีการดักจับซัลเฟอร์ ทำให้มันไม่ปล่อยซัลเฟอร์ออกมาหรือการดักจับฝุ่นละอองทำให้มีไม่มีการปล่อยฝุ่นละอองออกมา แล้วก็ตรงนี้ก็แก้ไขปัญหาเรื่องมลภาวะไปได้มากแต่มันก็ยังปล่อยคาร์บอนอยู่ อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาที่ว่าถ้าไปใช้ถ่านหินมันก็จะมีการปล่อยคาร์บอนออกมาทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับแต่มันก็ลดน้อยลงไปเยอะแล้ว
ความเสี่ยงสูงของพลังงานไทยต้องพึ่งพาพลังงานจากภายนอกอย่างกรณีการนำเข้าก๊าซจากเมียนมาจะทำอย่างไรหากในอนาคตเมียนมาไม่สามารถเพิ่มปริมาณให้ได้เพราะเมียนมาก็กำลังจะเปิดประเทศความต้องการต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนและอาจจะไม่ขายเพิ่มให้กับไทยมองว่าในอนาคตไทยอาจจะต้องซื้อไฟฟ้าจากโครงการนิวเคลียร์ที่กำลังพัฒนาในประเทศเวียดนามประเทศก็จะเสียดุลการค้ามากขึ้นอีกจากการนำเข้าพลังงานโดยเฉพาะการนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี เท่ากับว่าแพงกว่าในไทยกว่าร้อยละ ห้าสิบ ซึ่งกว่าจะถึงในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่ประเทศมีความต้องการใช้ถึง ยี่สิบห้า ล้านตัน ราคาจะปรับขึ้นไปอีกมากเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ ส่วนมุมมองของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดาวิบูลย์สวัสดิ์นักวิจัยอาวุโสด้านพลังงานกล่าวว่าเมื่อเทียบการใช้พลังงานกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี การใช้พลังงานสูงกว่าตลอดการใช้พลังงานทดแทนควรเพิ่มขึ้นกว่าในปัจจุบันเพราะประเทศอังกฤษยังปรับเป้าหมายจากเพียงแค่ร้อยละยี่สิบเป็นร้อยละสามสิบ มองว่าในช่วง สิบห้า ปีนี้ไทยยังไม่ได้เผชิญหายนะแต่หลังจากนี้ต้องกังวลและควรจะมองไปถึงเชื้อเพลิงทางเลือกอื่นเช่นถ่านหินซึ่งปริมาณสำรองที่ใช้ได้อีก สองร้อย ปีและปัจจุบันมีเทคโนโลยีใหม่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ่านหินสะอาดทางเลือกอื่นๆก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์พลังงานน้ำขนาดเล็กที่ต้องกลับมาพิจารณาเพื่อไม่ให้พลังงานไทยตกอยู่ในภาวะเสี่ยง
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี่ก็ ข้อเสียก็คือหนึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วมันก็มันก็จะมีปัญหาเรื่องของ กัมมันตภาพรังสีนะครับสองมันมีปัญหาเรื่องกากขยะนิวเคลียร์ แต่สิ่งที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ข้อดีมันก็คือราคามันถูกเพราะว่าต้นทุนนี่จะถูกมากเนื่องจากว่ามันใช้ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ใช้ไปได้นาน นะครับใช้ไปได้ สามสิบสี่สิบ ปีอ่ะมันไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะมีราคาถูกในระยะยาว แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วความเสียหายมันก็รุนแรง แต่ว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์รุ่นใหม่เนี่ย มันเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า เป็นรุ่นที่มันพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมัน มันน้อยมาก
นี่จึงถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายความสามารถของผู้มีบทบาทด้านการพลังงานเป็นอย่างยิ่ง ท่ามกลางความขัดแย้งทางเหตุผลในเชิงท่องเที่ยวเรื่องสุขภาพ เป็นต้นว่าทุกขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับถ่านหิน ไม่ว่าจะเป็นการทำเหมืองขนส่ง การล้าง การเผาไหม้ และการกำจัดของเหลือจากการเผา คือขี้เถ้า ล้วนมีผลเสียต่อสุขภาพมนุษย์ หรือจะว่าด้วยประเด็นทรัพยากรพลังงานในประเทศไทยที่มีอยู่อย่างจำกัดและมีวันหมดไปรวมถึงการพัฒนารูปแบบโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ ด้วยการใช้เทคนิคเทคโนโลยีเพื่อกำจัดมวลสาร หลังจากการเผาไหม้ถ่านหินแล้วได้แก่ ฝุ่นก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ ซึ่งปัจจุบันมีประสิทธิภาพกว่าร้อยละเก้าสิบ ทำให้การระบายมวลสารต่างๆอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ทั้งหมดทั้งปวงคงต้องให้เวลาในการเดินหน้าชี้แจงทำความเข้าใจ และลบภาพโรงไฟฟ้าถ่านหินแม่เมาะที่เคยสร้างมลพิษ และอาจเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีก เมื่อนั้นเทคโนโลยีพลังงานถ่านหินสะอาดก็อาจจะเป็นคำตอบว่า ไทยควรจะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีคุณภาพดี ไม่ซ้ำรอยเดิมหรือไม่
ทุกวันนี้โลกของเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรยากอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเรามีความ ไว้วางใจกันแค่ไหนนะครับก็มีการพูดกันว่า เราสร้างสนามบินยังทรุดเลยแล้วเราจะไปสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ยังไงผมคิดว่ามันคนละเรื่อง นะครับไอ้สนามบินทรุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของคอร์รัปชันแล้วถ้าเราจะไปกลัวว่าเรื่องนี้ เอ่อเราแก้ไม่ได้แล้วเราจะไปทำเลยมันก็ไม่ต้องทำหมดนะครับสนามบินท่าเรือถนนหนทางก็ไม่ต้องทำครับเพราะว่ามันแก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันก็ต้องแก้ให้ได้นะครับแล้วอีกอย่างนึงก็อย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าเราไป กลัวว่าเราแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้แล้วเราไม่สร้างเนี่ยแล้วเราจะไปไว้ใจประเทศเพื่อนบ้านได้ไหมอีกหน่อยเข้ามาสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่กัมพูชาเนี่ยเราจะแน่ใจได้ไงว่าคนกัมพูชาจะไม่คอร์รัปชัน คนกัมพูชาจะดูแลโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ดีกว่าคนไทยคุณไม่ไว้ใจคนไทยแล้วคุณไว้ใจคนกัมพูชาคุณไม่ไว้ใจคนไทยแล้วคุณไว้ใจคนเวียดนาม ว่าเขาจะทำได้ดีกว่าคนไทย
เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องมีการพูดคุยนะคะ หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ทำความเข้าใจกันหลายขั้นหลายตอนจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะว่าในแต่ละฝ่ายนั้นเข้าใจว่าคิดดีทำดีต่อประเทศกันทั้งสิ้นนะคะ เพียงแต่ว่าต้องปรับจูนความคิดให้ตรงกันและที่สำคัญคือเรื่องราวของมลภาวะ เรื่องราวของความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ปล่อยไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องมีมาตรฐานที่ทำให้ประชาชนนั้นมีความมั่นใจในชีวิตนั่นเองค่ะ